ขนก็เหมือนกันนะเราต้องดูผ้านะเพราะผ้าบางทีมัน อย่างเงี้ยมันจะไม่พอแน่นอนแขนใหญ่นะครับ ความกว้างอาจจะ มินเม เดี๋ยวเรามาเอาด้านกว้างข้างบนนี้ ข้างฝั่งนี้เราก็ตัดเป็นแขนแขนเล็กไปนะครับ โอเค แขนเบิ้ลแขนเบิ้ลแล้วก็ตัดปกตินี่แหละเราที่เหลือเราค่อยไปทำเบิ้ลใส่ทีหลังตอนเย็บนะครับ เพราะนั้นถ้าเป็นช่างตัดก็ตัดปกติเลย ตั้งแกนเลยนะครับอย่างนี้ตั้งแกนเลย เหมือนกันนะครับตั้งแกนเหมือนเสื้อนอกนี่แหละโอเค วัดออกมา พยายามขีดให้มันอยู่ผ้าแบบว่าให้มันอยู่ริมผ้าที่สุดนะครับเหมือนกับเซฟผ้าแหละ วัดความยาวแขนลงไปนะครับยี่สิบห้าวัดจากเส้นแกนนะเดี๋ยวผมจะขีดสี เส้นแกนก็คือแกนคือข้างบนนะเส้นตัดนี่แหละเรียกเส้นแกนคือเส้นตัดนะอ่ะ วัดจากเส้นสีฟ้านะครับเส้นแกนเนี่ยลงมายี่สิบห้าแล้วก็ ขีดที่ยี่สิบห้านะครับ ทีเนี้ย ที่บอกว่าต้นแขนเราจะตัดแปดนิ้วสามใช่ไหมเราก็หักหนึ่งนิ้วเหลือเจ็ดนิ้วสาม เจ็ดนิ้วสามเราก็วัดจากเส้นแกนนี่ลงไปเจ็ดนิ้วสามเลย อย่างเงี้ยหรือจะตัดแค่เจ็ดนิ้วครึ่งก็ได้คือเอาง่ายๆละต้นแขนเท่าไหร่หักออกหนึ่งนิ้ว เป็นการวัดลงที่เขาเรียกว่าลึกเจียนแขนไว้สำหรับช่างแขนเขาเจียนนะครับ เนี่ยก็แบบนี้ก็ยังไงก็พอดีนะครับยังไงช่างแขนก็เจียนพอดี เสร็จแล้วข้อศอกข้อศอกเราก็ใช้ตำแหน่งเดียวกับตำแหน่งเอวนั่นแหละครับ เราอาจจะเอาชิ้นหน้าหรือชิ้นหลังก็ได้มาวางทาบหรือจะ ทาบก๊อปออกไปนะครับ ตำแหน่งเส้นวงแขนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยวงแขนเนี่ยวงรักแร้เนี่ย เราวัดลงก็ได้นะเราวัดเอาก็ได้นะเส้นรักเส้นวงแขนตรงเนี้ย วงแขนตรงนี้ เราก็วัดลงมาหาเส้นเอวมันมันลึกลงเท่าไหร่มันห่างกันอ่าอย่างเงี้ยเจ็ดนิ้ว เราก็จะวัดลงมาเลยจากเส้นตรงนี้เจ็ดนิ้ว เห็นไหมครับอย่างเงี้ย มันก็จะได้เส้นข้อศอกนะ ที่สับสนหน่อยนึง อืม ตัดงานนะครับถ้ามันมีแบบเยอะนี่รับรองว่าเบลอครับใครที่ไม่ค่อยได้ตัดเนี่ย นานๆมาทีเนี่ย แต่อย่างนี้โอเคผมจะมีอยู่ในวิดีโอ สงสัยเมื่อไหร่ก็เปิดดูตัดตามได้นะครับ ผ้านะครับวางผ้าให้ดีนะครับ พอพอเรา พอเราได้ตำแหน่งสามตำแหน่งได้ตำแหน่งนี้หมดแล้วนะครับเนี่ยก็คือ เส้นข้อศอกเสร็จแล้วให้เราขีดเนี่ยหนึ่งไม้บรรทัดจากริมผ้าเลยตั้งแกนลงมานะครับแกนด้านหลังอย่างเงี้ย ขีดคร่าวๆนะครับไม่ต้องหนักมากนะครับ แล้วให้เราตัดต้นแขน ต้นแขนแปดนิ้วสามบวกอีกหนึ่งสี่เท่ากับเก้านิ้วนะครับบวกหนึ่งสี่ทุกตัวนะครับเสร็จแล้วก็บวกเพิ่มออกไปอีกหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วคือเป็นตัวทดนะครับ เสร็จแล้วเราก็วัดมาเลยจากนี้มาหาแกนสิบนิ้วรวมกันอ่ะ สิบนิ้วหนึ่งสี่ก็คือได้เท่าไหร่ก็ ขีดเป็นโครงโครงสร้างแกนอย่างเงี้ยลงมานะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหมว่าผ้า มัน ที่ปลายตรงเนี้ยจะหมดไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องวางผ้าให้ดีนะครับเดี๋ยวมันจะไม่พอเอาได้นะ โอเคขีดเข้ามาเลยนะครับอย่างเงี้ย เสร็จแล้วให้เราวัดถ้ากรณีอย่างเนี้ยมันเป็นเสื้อ ใส่หุ่นมาตรฐานนะครับเราจะไม่ตัดโค้งมากจนเกินไป ให้เราวัดเข้ามาอย่างเงี้ยสามสี่ถึงหนึ่งนิ้ว แล้วใช้ไม้โค้งวางนะครับวางเลยวางเข้ามาเนี่ย สามสี่ถึงหนึ่งนิ้วนะครับ นะครับตรงปลายเนี่ยเราจะไม่โค้งโค้งโค้งเยอะเราก็จะวัดเข้ามาจากเส้นแกนตรงเนี้ยสักครึ่งนิ้ว ตอนเป็นเสื้อโค้ทผมจะไม่โค้งเยอะมากนะครับ แต่ถ้ามีหุ่นหรือ body ลูกค้าเราโค้งตามหุ่นตามแขนนะ สวยที่สุดคือโค้งตามหุ่นตาม body ตามแขนลูกค้านะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็นเสื้อไปโชว์หุ่น คือทำโชว์หุ่นเราไว้ขายอ่ะผมก็จะตัดแบบ ไม่โค้งมากจนเกินไปนะครับ ทำเหมือนเสื้อนอกตัดเหมือนกับเสื้อนอกเลยแขนนะครับตัดเหมือนกันหมดเลย วิธีการทดการวางนะครับเหมือนกันเป๊ะ อย่างตัวนี้ก็วัดเข้ามาหนึ่งนิ้ว วัดเข้าแล้วนะครับตัวนี้คือวัดเข้า วัดเข้าตรงนี้ก็คืออ่ะขีดให้เห็นเลยว่าเวลาพับแขนเข้ามาเนี่ยเราก็ควรจะขีดนั่นแหละ เพื่อที่ว่าเราจะได้เห็น ทรงกระบอกแขนเวลามันพับตะเข็บเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วปลายแขนเนี่ย จะอยู่ที่หกนิ้วเราก็วัดจากจุดนี้เข้ามาหกนิ้ว นะครับเห็นไหม แล้วเราก็จะวัดลงจากเส้นแกนความยาวตรงนี้สามสี่ พอเราวัดสามสี่เราก็ขีดใส่ ขีดใส่ตรงนี้เลยขีดใส่มุมนี้เลย เหตุผลคือเราจะให้ข้างหลัง ข้อข้างหลังมันเฉียงลงนะครับเพราะเวลาคนใส่มันก็ต้องเฉียงลง มันถึงจะสวยนะครับพอมันเฉียงลงสามสี่ไอ้ความยาวที่ผมให้วัดพอดีตรงนี้มันก็จะเผื่อออโต้ลงมาเผื่อเย็บหักเย็บแล้วอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นความยาวเสื้อก็จะแม่นยำ แล้วก็เรา วาดโค้งปกตินะครับอย่างเสื้อตัวนี้ผมจะให้มันมีความโค้งสักหน่อยนึง เพราะว่าเผื่อใส่ทับกับเสื้อสูทนะครับมันจะได้ไม่เรียวจนเกินไป ตัดเสื้อโค้ทจะไม่ตัดให้แขนดูเรียวจนเกินไปยกเว้นลูกค้าเขาจะกำหนดว่า เขาไม่ได้ใส่ทับกับเสื้อนอก เขาใส่ทับกับเสื้อกันหนาวเสื้อ ไหมพรมอะไรพวกนั้นนะครับ โอเค เราก็เผื่อผ้าปกติเลยปลายแขนปลายผ้าเผื่อแก้ก็สองนิ้ว มาถึงตรงนี้ ข้างล่างนี้คือเศษ ส่วนข้างบน คือกรณีแขนเบิ้ลนะครับข้างล่างเนี่ยกรณีแขนเบิ้ลเราก็ตัดแบบนี้แหละตัดไว้อย่างนี้เลยแล้วเดี๋ยวช่างเราค่อยวาดวาดว่าแขนมันจะเบิ้ลเท่าไหร่ก็เขียนไว้อะอย่างเงี้ย เบิ้ลธรรมดาที่สามนิ้วผมก็ขีดไว้แล้วก็เขียนว่าเบิ้ล ถ้ากรณีใครทำจ่ายช่างเดี๋ยวช่างเขาจัดการเขาเองแล้วก็มีแบบให้เขาดูนะครับ เสร็จแล้วตรงเนี้ยแบ่งครึ่งนะเก้านิ้วก็แบ่งเลยสี่นิ้วครึ่ง ขีดขึ้นมา ขีดแล้วก็ให้แบ่งออกข้างหลังครึ่งนิ้วอย่างนี้นะ เสร็จแล้วตรงนี้ให้เราวัดลงมานิ้วครึ่งทุกตัวนะฮะนิ้วครึ่ง เขาเรียกว่าการทำหัวแหลม การทำหัวหรือลึกลึกหัวแขนลึกหัวแขนตรงนี้เขาเรียกว่าลึกหัวแขนเพราะฉะนั้นลึกหัวแขนให้อยู่ที่นิ้วครึ่งเราเราตัดงานตั้งไว้เลย เสร็จแล้วเราใช้ไม้โค้งให้มันม้วนม้วนจากจุดนี้ม้วนเข้าไปออโต้ของมันคือเราวางอย่างเงี้ย เสร็จแล้วปลายมันสะบัดเข้าไปเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับมันจะสะบัดออโต้ของมัน ม้วนเพื่อให้มันช่วยเวลาเราขึ้นแขนเอ่อเวลาแขนเย็บประกอบแล้วหลังแขนเราจะได้สวยนะ เสร็จแล้วทีเนี้ยเราจะวางหัวนกแก้วใส่เลยก็ได้สำหรับใครที่ มืออาชีพแล้วแต่ถ้ามือใหม่ก็ขีดอย่างนี้ทุกตัว ขีดจุดนี้มาจุดนี้นะครับแล้วก็ขีดตรงเนี้ยก็โยกเข้ามาสักหนึ่งสี่ แล้วก็ขีดมาใส่จุดที่แบ่งครึ่งอันแรกเนี่ย เห็นไหมครับแล้วก็หนึ่งไม้บรรทัดทาบไว้อย่างเงี้ย เนี่ยเราก็วางเลยนะครับวางอย่างนี้เลย วางล็อกหนึ่งจุดตรงนี้ แล้วก็ล็อกใส่หนึ่งสี่ตรงเนี้ยแล้วก็ให้มาโดนตรงเนี้ย ให้มาใส่เส้นตรงเนี้ย แล้วก็ขีดใส่นะครับอย่างนี้คือหัวนกแก้วมันจะวิ่งออโต้ของมันแล้วเพราะมันถูกออกแบบไว้ให้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็พลิกมา แล้วก็วาดใส่ตรงนี้ให้มันรับกัน เห็นไหมครับ คือถ้าถ้าไม่มีอะไรมากหรือไม่ตัดแขนสั้นแขนยาวเนี่ย ช่างแขนก็ไม่ทอดแทบจะไม่ต้องเกียนอะไรเยอะเลย ไอ้ตรงเนี้ย พอเราวางอย่างเงี้ย พอขีดแล้วเนี่ยเราก็ยกมาอย่างนี้เลย มาขีดตรงนี้ต่ออย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ขีดอ่ะ คือวางตรงเนี้ยแล้วก็วางใส่เส้นนะฮะ ใส่เส้นเส้นตรงเนี้ย ขีดนะ หัวนกมันก็จะรับวิ่งรับของมันไปเลย เพราะมันโดนออกแบบไว้ให้ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ นี่คือเสร็จแล้ว เสร็จตรงนี้เราก็ขีดเส้นตัด ผมก็ยังคงต้องขีดเส้นตัดเหมือนเดิม เส้นตัดก็คือประมาณครึ่งนิ้วนะครับ เผื่อผ้าออก ส่วนหลังแขนนี้เผื่อแก้แขน สามส่วนสี่นะครับ สามส่วนสี่ ปลายแขนนี่ก็คือตัดแบบเท่ากันหมดเลย เพราะมันเป็นแขนเบิ้ลนะครับ เสร็จแล้วครับอย่างเงี้ย เราก็เขียนความยาวแขนไว้ที่หัวแขน ถ้ากรณีตัดลงผ้านะครับ ทั้งแขนเวลาเขาขึ้นเขาก็จะสเปคให้เราได้ เข็มหมุดเหมือนเดิมครับ ต้องกลับ ตัดเลย จึ๊บ เสื้อโค้ทนี้เราจะทำสาบข้างในเป็นสาบตรงนะครับ มีบางคนทะลึ่งอยากทำสาบโค้งไม่ผิดอะไรนะ แต่ผ้ามันไม่พอ เผื่ออยากมีเอกลักษณ์ทำสาบโค้งอีก อันนี้สำหรับใครที่อยากตัดใส่เองนะ ตัดแบบนี้ เพราะใกล้ฤดูหนาวแล้ว ตัดแล้วก็ไปให้ช่างมืออาชีพเย็บให้ ถ้าใครเย็บไม่เป็นนะครับ